บุญคือบุญกุศล เทพาอารักษ์มเหสักหลักเมือง
สวัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่ที่องค์พระธาตุพนมนะคะ
ผู้ที่ปกป้องคุ้มครองบ้านเมืองเราให้เจริญรุ่งเรือง วันนี้ ถือว่าเป็นวันดีวันศรีมงคลขึ้นแปดค่ำ เดือนสาม พี่น้องสาธุชนทั้งไทย วันนี้เปิดโอกาสให้สาธุชนคนใจบุญทั่วทุกสารทิศทั่วราชอาณาจักร มุ่งหน้ามายังดินแดนอารยธรรมอันเก่าแก่เมืองศรีโคตรบูรณ์ภูกำพร้าลูกเล็กๆณสถานที่แห่งนี้ เป็นที่ตั้งองค์พระธาตุพนม มาตั้งแต่
เราก็จะเดินไปริมฝั่งโขงพระธาตุพนมนะครับ เพื่อไปแห่พระอุปคุตกลับเข้ามาที่นี่นะครับ นี่ นี่คือประตูโขงของพระธาตุพนม
ก็ขอ นะครับตอนนี้นะครับ ได้จัดเตรียมขบวนนะครับขึ้น ประชาสัมพันธ์ไปแล้วที่เดินทางมาร่วมขบวนนะครับ ขอความกรุณาห้ามแทรก
พุทธศาสนิกชนที่มาร่วมแห่พระอุปคุตเยอะมาก
เช็คเช็คเช็คเอาไม่ไม่
ตุ สัพเพกาเมจะรูเปกิริสิขรตเต จันตริเข วิมาเน ทิเประเทจะคาเมตรุวนาคหะเน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุปคุตโตมหาเถโร ยังยังอุปคุตตังมหาเถรังปิยะยายะพันธนังปิปาเสมิอุปคุตโตมหาเถโร ยังยังอุปคุตตังมหาเถรังอุปทวะ ข้าขอลูกนอกตองของบา ไฟฟัง หวยวันหายให้ ไฟฟังผู้ใดเด้อ นา ปัญจมาคิเลชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมนตา
สาธุ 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 สาธุ
โต ภะ โต เตสัง
โอ้ยตกใจ
ทา
ครับซึ่งขณะนี้นะครับทางท่าน เข้าโอกาสพระธาตุพนมนะครับท่านนายอำเภอธาตุพนมนะครับก็จะได้มอบองค์อุปคุต
วิ โห ย
ให้กับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมครับ
เย อัปปลาจิตาปัลลังเกสีเส ปะทาวิโภคาเร
ไปเราก็ขึ้นไป
อภิเสโก
เราก็เตรียมขึ้นไปป่ะ
สัพ พพุทธานังอา คัมปะโต ปะโม ปฏิสุภัตตะตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุ
มหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยนครพนม มหาวิทยาลัยสารคาม แล้วก็ชุมชนต่างๆนะครับ ที่ได้ร่วมในขบวน อันประกอบไปด้วย ในขบวนแรก ก็จะเป็นขบวน พระปปลาวและก็สภาจังหวัดหนองคายและก็ตามด้วยชุดนักฟ้อนกลองยาวของ วิทยาลัยสงฆ์นครพนมและแอร์เอเชียหลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นขบวนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม แล้วก็ต่อด้วยเสลี่ยงคานหามเราทั้งหลายได้กราบเคารพสักการะ
ตอนนี้คนเยอะมากกำลังจะขึ้นไปแห่พระอุปคุตกัน
นะครับจากสะดือทะเลซึ่งผู้ที่ทำหน้าที่อัญเชิญในวันนี้ก็คือ
อ๋อคนเยอะจริง
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม นะครับได้อัญเชิญขึ้นจาก
ๆยังติดแงกอยู่นี่อยู่เลย
สะดือทะเล แล้วก็จะได้นำประดิษฐานบนเสลี่ยง
ท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิระโสภณที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบเจ้าวาดวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร ญาตินะครับพี่น้องที่เคารพครับได้ร่วมกันส่วนในตอนเย็นวันนี้ ตอนเย็นวันนี้จะเป็นวันแรกนะครับตอนเย็น วันนี้จะเป็นคืนแรก ในการอุปคุตก็จะตามด้วยคณะนะครับคณะที่เราได้วางไว้นะครับก็ขออนุญาตนะครับได้ให้พี่น้องเราทุกท่าน นะครับได้ค่อยๆครับค่อยๆใจเย็นๆวันนี้ได้บุญใหญ่ร่วมพร้อมๆกันนะครับก็เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์นะครับของโลกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านพระครูพนมปีชากรด็อกเตอร์นะครับเลขานุการวัดพระธาตุพนมพระเดชพระคุณได้ กล่าวนะครับได้
เทพมหานครท่านใดที่จะร่วมเป็นการ ต่อชายผ้าสำหรับการถวายผ้าห่มให้กับองค์พระธาตุพนมให้ทุกท่านนำเอาปัจจัยนะคะใส่ไปในผืนผ้าแล้วเราจะแห่
ที่ประเคนพระชานะครับ ทุกปีนะครับ ก็จะร่วมกัน นะครับ ในงาน เมื่อได้ยินเสียงของท่านรองนายกประเคนพระชาแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นบุญเป็นงานของพี่น้องชาวอำเภอธาตุพนม
ที่สำคัญอันนี้นะครับจะเป็นประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของข้าโอกาสขององค์พระธาตุพนมเรานะครับสืบทอดไปจน
คนเยอะมากเลยดู
ข้างหลังนี้แบบว่า
อืม
ข้างหลัง
ดูอย่างเยอะเลยสองข้าง
อันนี้เราถือว่าต้นๆสวยมาก
ถนนเส้นนี้สวยจังเลย อืม
ที่สุด ตอนเช้าๆเนาะช่างภาพเนาะมาถ่าย
ใช่ มันเผาแน่เธอสอง <laughs> ไม่รู้จะได้ซื้อเปล่าเด้อคนหลายขนาดนี้นะเอาอีหลี
คืออะไร กะกะละแมเหรอ
อ่า ไม่ใช่ไอ้ มันแก้วอ่ะ
อ๋อ มันแก้วมันจะมีตลาดข้างๆเนี่ยก็มีเข้ามาขาย
ครับ สิ่งของมีค่าของท่านนะครับโปรด รักษาไว้ให้ดีนะครับโปรดรักษาไว้ให้ดีนะครับเกรงว่าจะเกิดความเสียหายนะครับท่านที่เดินทางไปแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในปีนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินไปเลยนะครับเดินไปเลยครับ จากทีมงานตำรวจตำรวจขอบคุณทุกท่านนะครับ นะครับเสร็จสิ้นภารกิจในการการขบวนแล้วนะครับปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาตินะครับ แต่ทราบว่าผู้คนจากริมฝั่งแม่น้ำโขงยังไม่ได้ขึ้นมานะครับยังไม่ได้ขึ้นมาแต่ตอนนี้ แน่นขนาดนะครับแน่นขนาดฉะนั้นทุกท่านโปรดระมัดระวังมิจฉาชีพ
กำลังจะเข้าประตูแล้ว
โปรดระมัดระวังมิจฉาชีพนะครับกระเป๋ากระตุ้งกระตัง นะครับสิ่งของมีค่าให้ระมัดระวังไว้นะครับ ไม่งั้นจะเกิดอันตรายนะครับจะเกิดความเสียหายได้ก็ขอประชาสัมพันธ์นำเรียนยังท่านพี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับเราได้
ลอดออกมาจาก ประตู ประตูโขงแล้ว
การเฉยเลยพี่จ้า
อ้าว
คนแก่เนาะทำบุญพอมาสมัยนี้เด็กทำบุญนะ
เด็กเราเด็กเยอะเด็กเยอะเด็กเราเด็กเยอะเด็กเยอะ
เด็กมาทำบุญเยอะมาก ถือศีลแปดเห็นไหมที่เราเจอกันก็เด็กนะน้องเขาก็ยังไม่ได้ ศีลแปดอะไรแล้วอะ ตรงนี้เลยถือศีลแปดเห็นไหมที่เราเจอกันก็เด็กนะน้องเขาก็ยังไม่ได้ ศีลแปดอะไรแล้วอะ ตรงนี้เลยก็ได้ หยอกหยอกหยอกค่ะหยอก
<laughs>
เจอกันเด้อยาย บอสู้จิบทุกคนจ้าเอาวิสุจิบทุกคนจ้า ขาหักไป โอ้เจ้า อีแม่ไปเบิร์ดอีอุ้ยอีนมไปเบิร์ดคอยไปเบิร์ดคอยจะลูกดัง เจ้าจะบ้านสองมือเด้อเป็นคนบ้านเด้อ เก็บไม่หมด พี่ภูมาต้นเงินสิต้นเงิน อ่าอะไรนะที่ แบตหมดเสียดาย เสียไปทั้ง
อุตรายะ ศรีสายะ เอติมายะ สุตา วันนั้นเราต้อง ทิสายะ เดินเดินเรื่อย เดินเดินเรื่อยๆหน่อยก็ถึงแล้ว
ดูดิ หลานหนูยังไม่ชวนแหละ หนูชอบชวนที่เอออหอหมกด้วยนะถ้าไม่เอออด้วยหนูก็จะไม่
ได้ไหม
ดีกว่า
ภาพ
พร้อมด้วยปีชภาพ
แด่องค์พระธาตุพนม
แด่องค์พระธาตุพนม
ตามเรื่องบรรพบุรุษ
ตามเรื่องบรรพบุรุษ
ที่พากันมาทุกๆปี
ที่พากันมาทุกๆปี
ขอองค์พระธาตุพนม
ขอองค์พระธาตุพนม
จงรับเงินค่าหัว
จงรับเงินค่าหัว
และปีชภาพ
และปีชภาพ
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่ออุทิศให้แก่เทพยดา
เพื่ออุทิศให้แก่เทพยดา
อารักษ์
อารักษ์
ผู้รักษาองค์พระธาตุพนม
ผู้รักษาองค์พระธาตุพนม ครูอุปัชฌาย์ สมิเตตุ สัพเพปุเรตุสังกปา
ดูนก
จันโทปนะระโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา วิวันจันตุสัพพะโลก วินาศตุมาเต วันตรายโย
ตาราง
เราจะเข้าไปข้างในพระธาตุแล้วนะ
ร้อยบาท ขออนุโมทนานายใจบุญจากน้องครอบครัวหนึ่งร้อยบาทเอาวางลงเลยครับท่าน นายเหรียญวงแก้วธาตุพนมหนึ่งร้อยบาท ปัจจัยหย่อนลงตู้ครับ ครอบครัวของ นายอภิวิทย์ นางอนงนางวลี
ขออนุญาตเดินรอบหนึ่งได้ไหมครับ
นางสาวอรดีนาย จาเจน
อ่าทุกคนเราจะ เดินรอบองค์พระธาตุข้างในนะ ด้านในนะ
แก้วเคลือบนะเอาวางลงเลยแม่วางลงเลยพี่ รู้สึกว่าจะเขียนภาษาอักษรใหม่ ตัวเล็กเขียนไม่ถูกก็จะอ่านไม่ถูกนะต้องขออภัยด้วยเขียนตัวอ้วนคุณตาไปยืนก่อนหลงกันแล้วมีปัญหาแต่หลงกัน เวลามาแล้วให้นัดกันตรงไหน
จากที่ที่ ที่ว่าเรียนเชิญ ยังให้เสียงข้างหลวงประจำปีในงานนมัสการองค์พระธาตุพนมนะครับประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่บริเวณศาลาสี่มุข เราขออนุโมทนาสาธุในครอบครัวท่านพันธุเลิศที่สมภพแก้วจันทร์พร้อมครอบครัวท่านคุณสิริพร คนกระดกและครอบครัวผู้มี ร่วม เอาสั้นๆนะครับ
วันนี้เราก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะนมัสการองค์พระธาตุพนมเรียบร้อยแล้ว โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็จะกลับบ้านแล้วนะ ขอให้ทุกคนได้อนุโมทนาบุญร่วมกันนะ โอเค บ๊ายบาย
วันแสนพันพร้อมครอบครัว หนึ่งร้อยบาท นางสาวพุทธชาติแก้วพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท ท่าปา อุตรดิตถ์จังหวัดอำเภอท่าปา
พ่อ อวยไทยแม่ อมรา ของครอบครัวร่วมทำบุญนครพนม สองร้อยบาท นางสาวนาง นาง กมลพรวรรณชาติ
โทรหาโยเทียม
ทางเข้าทางเข้า